Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการคอนโดลุมพินีพาร์คพระราม 9 รัชดา เป็นคอนโดใจกลางเมืองบนถนนจตุรทิศ ใกล้ RCA เดินทางสะดวกเข้าออกได้หลากหลายเส้นทาง ทั้งพระราม 9 รัชดา และเพชรบุรี ใกล้รถไฟฟ้า MRT ร่มรื่นด้วยพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ภายในโครงการ โดยตั้งอยู่ใกล้สถานที่ห้างสรรพสินค้าฟอร์จูนทาวน์เซ็นทรัลพลาซาแกรนด์พระราม 9 และซอย RCA โดยมีขนาดพื้นที่ 30.08 ตารางเมตร จำนวน 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้น ไปกันเลย การเดินทางไปยังโครงการคอนโดลุมพินีพาร์คพระราม 9 รัชดา โดยเริ่มต้นจากหน้าเซ็นทรัลพระราม 9 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพระราม 9 ขับตรงไปประมาณ 400 เมตร แล้วชิดขวาเพื่อเลี้ยวเข้าสู่ถนนเพชรอุทัย แล้วขับตรงไปอีกประมาณ 400 เมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายไปอย่างถนนจตุรทิศ ขับตรงไปประมาณ 900 เมตร ให้ชิดขวาเพื่อกลับรถ ขับไปยังบนถนนจตุรทิศ ฝั่งโรงพยาบาลปิยเวช แล้วตรงไปเรื่อยๆ ประมาณ 800 เมตร โครงการอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ถึงแล้วจ้า โครงการคอนโดลุมพินีพาร์คพระราม 9 รัชดา สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management